13-16 มีนาคมนี้ไปเที่ยวฮ่องกงให้สนุก ชม Symphony of Light การแสดงแสงเสียงถาวรที่กินเนสบุ๊กยกย่องว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นั่งกระเช้าชมวิว 360 องศาไหว้หลวงพ่อเกาะลันเต้า ขอพรจากเทพหวังต้าเซียน ชิมอาหารทะเลชื่อก้องโลกกับเฮียซงเล่งหง
ผมไม่ได้ไปคนเดียว
ไม่ได้ไปคนเดียว
ผมไปกับอาจารย์ประมาณด้วย
อาจจะประมาณด้วย
นี่เหรอ
我也想去啊。
นอกจากอาจารย์ประมาณแล้ว ทีมงานคุยข่าว 10 โมงก็ยกขบวนไปด้วย เท่านั้นยังไม่พอ ท่านจะได้พักที่โรงแรมชั้นเยี่ยมนิวตันเพรสโฮเทลทั้งหมดนี้ 15,900 บาท ไม่ขาย เหลือเพียง 11,900 บาทเท่านั้น ถูกและดี แถมมีเพื่อนเดินทางจากทีมงานคุยข่าว 10 โมง 13-16 มีนาคมนี้พลาดไม่ได้ โทร 027929288